ทุกคนเคยไปเที่ยวห้างใช่ไหม คงจะมีห้างใกล้บ้านให้ไปเที่ยวเดินเล่นอย่างงี้ใช่ไหม แล้วคุณเคยสงสัยไหม ว่าปกติแล้วห้างมันไม่ให้เข้าตอนกลางคืนครับทุกคน เออ ไปตอนกลางวันเงี้ย รูปถ่ายเป็นตอนกลางวัน ถ้าเราไปตอนกลางคืนล่ะ ตอนกลางคืนมันจะเป็นไงทุกคน นี่เรามาอยู่กับเกม Survive Overnight in a Mega Store เอาตัวรอดข้ามคืนในร้าน ร้านค้า ห้าง mega store มันร้านใหญ่ มันไม่ใช่ร้านทั่วไป นี่ผมจะมานั่งหมกอยู่ในทิชชู่ แล้วตกใจ เออ ใครไม่รู้ที่เหมือน Slender Man แต่หน้าดำ แล้วก็ โอ้ งง งงอะไรไม่รู้ แล้วก็ยังอยู่ในทิชชู่อยู่เหมือนเดิม แม้ยามมาตามหาตัวทั้งสองคนก็ยังหมกอยู่ ตกใจ ตกใจหน้าเดิมด้วยทุกคน เนี่ยมาดูสิ เข้าเกม <laughs> โอเค โอเค โอ้ย เป็นเกมเหี่ยวอีกแล้วเนี่ย <laughs> เออ ผมไม่ชอบเลย ไม่ชอบเกมหาล็อบบี้เลย ไม่เป็นไร เปิดเสียงหน่อย ปิดเพลงด้วย แม่งเพลง เออ บางทีก็ลืมปิดนะ โอ้ย ห้องเต็มแล้ว แล้ว โอ้โห ดีอ่ะ เฮลโล เฮดู เขามาเลยสิ เออ โอ้ย ไก่ ไก่งวง ทำไมไก่งวงมันหัวโล้นๆจังวะ ไก่งวงไม่ยอมให้เข้าห้องเลย ไก่งวงเปิดห้องสองคนเนาะ โอเค สุด สุดท้ายเราก็ได้มาอยู่ห้องไก่งวงอยู่ดีนะคุณ แม่ง ไก่งวงหน้าโคตรโง่ โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย Purple Guy โอเค ไปดีกว่าทุกคน แต่ละองค์ แค่ดูแล้วก็รู้เลยว่าเราจะตึงตั้งแต่คืนแรก นี่ เรารอดแน่นอน อ่า โอ้ย มีปืนด้วย ใช้ปืนด้วยในห้างเนี่ยนะ เอาปืนไปกราดยิงในห้างเหรอโบร โอ้ มีกระสุน มียา โอเค มีอะไรเนี่ย เงินเติมเหรอ อ๋อ หน่วยเงินเติมนะทุกคน เพื่อนพูดภาษาอะไรไม่รู้ เออ ไหนดูสิ เราอยู่กันที่ห้างอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ซุปเปอร์มาร์เก็ต เป็น mega store อยู่ห้างบลูด้วย เข้า เข้าไม่ได้ อ้าว ทางนี้เข้าได้ละ ทำไมทางนี้เข้าไม่ได้ อ๋อ เป็น exit เฮ้ย เข้าตามตอกออกตามประตู นี่ ออกตามประตู โอเค อ่า ห้างบลูจะเติมสต็อกในอีกสามวัน เดินซนเลย โอเค ไม่มีอะไร เฮ้ย เขาเอาแผ่นไม้เลอะๆมาวางไว้งี้เลย วางไว้หน้าทางเข้าเนี่ยนะ ไหน เราต้องสร้างใช่ไหม นี่เพื่อน เราเอาแผ่นไม้มาให้ นี่ จงดู อ้าว ร่วง เออ ช่างมัน เดี๋ยว โอเค ก็ ไหน มีร้านปืน เฮ้ย มืดแล้ว แล้วผมหาที่ไม่ทันไง แล้วก็ตายดิอย่างเงี้ย ผ่านไปไวมากเลย เพื่อนเหลือสองคน ผมก็ตาย จบแล้ว คืนแรก ไม่ถึงห้านาที โอ้ย โอเค จบแล้ว แค่นี้แหละ ล้อเล่นยังไม่จบ นี่ จากเมื่อกี้นะคุณ ผมได้รู้แล้วว่า ถ้าเราหาบ้าน หาของกินแล้วก็อาวุธไม่ได้ เราจะตายยังเขียด <laughs> แล้วผมก็กลับมาใหม่แล้วไง โอเค เออ เนี่ยเพื่อนไป เปิดเข้าไปเลยเพื่อน เปิดก่อน เปิดก่อนได้ปุด ทำไมเพื่อนมันดูเดินนิ่งๆแล้วมันเท่ยังอะ เท่คนเดียวเลยอะ นี่ แล้วผมรู้เลยไง รู้สูตรแล้วทุกคน นี่เราเจอคิ้วแดง แล้วก็เนื้อน่อง แซ่บเฮ้ย ปืนพก เอ้ย ปืน ปืนลูกซอง นี่ ผมก็จะเดินมาหลังสุดแล้วก็ทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ชีสสปอต ชีสสปอตนี่คือจุดที่หนูจะมาแทะชีสแซบกัน เป็นจุดแซบนั่นเอง อืม แล้วเราก็จะอยู่ตรงนี้ เพราะตรงนี้ปลอดภัยมาก ตรงนี้แซบ เรามานั่งแทะแซบกันทุกคน นี่ได้ลูกซองมาสองกระบอก ทิ้งไว้นี่อันหนึ่ง แล้วก็ เออ ใกล้มืดแล้ว เหลือแป๊บเดียวจะมืด ผมเอานี่มาแล้วกัน จาน จานไฟ นี่ แล้วก็เททิ้ง <laughs> ไม่ได้เท ไม่ได้ ล้อเล่น อ่ะ ก็คือตอนกลางคืนมันมืด อ่า ผมก็จะวางอันนี้ไว้ คือของเราใช้ปุ๊บมันก็จะไม่ ไม่หายไปนะ แต่ถ้าเรายังไม่ใช้มันจะรีเซ็ตกลับมาใหม่ แล้วก็เจอลูกซองอีกแล้ว ลูกซองเยอะมากเลย เออ แต่กระสุนไม่มีใช้เลย หยิบลูกซองไปหน่อย เออ นี่ก็มีอีกกระบอกหนึ่ง โอ้ มีแต่ลูกซองไม่มีปืนพกใช้เลย เออ อ่ะ ดรอปลูกซองให้เพื่อนหน่อย คาตานะเพื่อนก็มีแฮะ แล้วก็ไปเดินหา เฮ้ย เหรียญ มีเหรียญหล่น ใช่ อ้าว เพื่อนตายแล้ว คืนแรกเพื่อนตายคนหนึ่ง ไอ้ ไอ้นิ่งตาย คืนสองเพื่อน <chuckles> เพื่อนตายสองคน โอ้ย เพื่อนไม่ยอมใช้ลูกซองกัน ทิ้งของให้ก็ไม่ใช้ ลูกซองสะอาดเอี่ยม เดี๋ยวผมเดินมาเก็บให้ดู ต้องเดินมาเช็ค นี่ เหลือคนเดียว คืนนี้ก็คืนสาม อ่ะ ตอนนี้ก็จะมืดแล้วก็ไม่มีอะไร ก็ยืนรอ ไม่มี นี่ พอมา มาแล้วคืนสี่ คืนสี่ก็ วางไฟเหมือนเดิม รีสต็อกแล้วทุกคน เดินแทรกของ นี่ เอามากิน ไม่ อ่ะ แล้วก็ blue cube อ่า สีเขียวอยู่ร้าน mechanic สีแดงอยู่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ สีฟ้าอยู่หลังร้านปืน และเราก็ใช้ นี่ เอามาวางตรงนี้ เพราะว่าจะมืดแล้ว ต้องเอาไปใช้ใส่ห้องไฟ ขึ้นไป ขึ้น เออ โลก โลกแล้ว จะมืด เพราะ เอ็น พี ซี เกมนี้ค่อนข้างฉลาดเลย ถ้ามันหาทางขึ้นได้ มัน มันก็ขึ้นมาได้ แล้วเราก็ตาย <chuckles> เพราะฉะนั้นทางขึ้นมันต้องยากระดับหนึ่งเลย ยากระดับที่บอทมันขึ้นมาไม่ได้ แล้วก็แซบชีสอยู่ตรงนี้ คืนก็หมดผ่านไป ไม่มีอะไรมาก ไม่มีแม้กระทั่งเพื่อน เพื่อนตายไปหมดแล้ว ไม่ยอมใช้ปืน ใช้ปืนไม่เป็นเหรอ ไม่รู้วิธีใช้ปืน อืม เข้าไปเลย ประตูนี้ก็จะเปิดวัน วันไหนสักวันนี่แหละ สองสามวันเดี๋ยวก็เปิดละ มันไม่ให้ speedrun ด้วยคืนแรก อ่ะ ตู้ฟ้าช็อต ตู้พัง <laughs> โอเค อ่า ไปหาของต่อทุกคน ทีนี้ก็รอไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรมาก แซบของไปเรื่อยๆ แล้วก็ ใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไฟมาปักตามทาง นี่ ปักไว้ แล้วก็ ขึ้นบ้าน แซบ อ่ะ เอาของวาง เออ เออ โคตรเหี่ยว เหี่ยวเหมือน shelter เหี่ยวเลยทุกคน เล่นคนเดียว โอ้ย เกมเหี่ยว มาแล้ว คืนห้า เดี๋ยวมันจะมีตัวหน้าแดงๆนี่ ใช่ เราต้องยิงตัวนี้เอาคีย์การ์ดครับทุกคน โอ้แต่ โอ้ มันหลบ แล้วยิงมันไม่ได้ โอ้ย ยิง โอ้โหแล้วมันก้มศูนย์ไม่ได้ทุกคนมันก้มแบบ ก้มปลายเท้าไม่ได้ปลายตีน ก้มก้มได้ไม่สุดอ่ะ โอ้ โอ้มันขึ้นมาอีก โอ้โอ้โหแม่ ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ต้องวิ่งแล้ว อืมเกือบตาย ข้างหลังไหมไม่มีข้างหลังโอเค โอ้โห ตายฮิวก่อนเลย first aid โอ้ยกระสุน drop ด้วยแล้วก็เงิน โหฆ่าพวกนี้ได้เงินด้วย ได้เงินได้กระสุน แต่เหมือนผมยิงตายไปหลายตัวอยู่นะ เอา first aid ไม่ใช้สินะ โอ้ยเดินคนเดียว เกมนี้มันชุบกันยากนะทุกคนคือมันเล่นง่ายแต่มันชุบกันยากปืน ปืนยังสะอาดอยู่เลยไม่ได้ใช้เลยทุกคน ไม่ยอมใช้ปืน ตู้ก็ผมก็ไม่อยากไปกดตู้เท่าไหร่ไม่รู้มันได้อะไรมั่ง ขึ้นไม่ได้ เกมนี้มันมีเพดานอยู่เฮ้ย โอ้ ไฟไฟติดแล้วทุกคน แต่ก็จะมืดแล้ววิ่งกลับบ้านด้วยดีกว่า ไปไปไป มี first aid มา คืนที่แล้วเราก็เกือบตาย มันหามุมยิงไม่ได้ลูกซองมัน มีแต่ลูกซองกับปืนพกปืนพกไม่มีด้วยซ้ำตาเนี่ย มัน drop น้อยมากอะ มันกักของอะเลิกกักแล้วลาก่อนอาเธอ ไป รอต่อทุกคน นี่ drop ไว้เก็บไว้อันนึง แล้วก็ เออปืนลูกซองสองกระบอก สองคู่ ไหนดูสิ มันจะมีมาไหม แล้วก็รอเดินมาครับทุกคน นี่มาเก็บลูกซองเก่าเราดีกว่า เมื่อกี้ โอ้ยคืนที่หกไม่มีไม่ไม่ไม่เดินผ่านมาเลยทุกคน มีแต่ยืนดูตอนคืนมืดๆเฉยๆนี่หาไฟกลับบ้านดีกว่า วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาก เราก็เอาตัวรอดไปเรื่อยๆครับทุกคนจนกว่าเราจะยิงไอ้ ตัวดำนั้นได้นะเดินมาแล้วทุกคน แต่ยิงตอนกลางวันไม่ได้อะเกมนี้น่ามีระเบิดใช้นะมีปืนขนาดเนี่ย โอ้ยก้มศูนย์ไม่ได้อะ แล้วมอนมันเยอะด้วยนะถ้ามอนมันรวมกันอะ เดี๋ยวมาแล้วตอนกลางคืนนี่นี่นี่หน้าแดง เออ เอ้ยมันเดินมาทางนี้พอดีเลย ยิง ยิง ยิงโอ้ย โอ้ยรีแม็กอยู่เอ้า โอ้ ทำอะไรไม่ได้ทุกคน ยิงคลิปดีกว่า อ่ะ ตัวเล็ก โอ้ยไม่ตายด้วย ไม่สนแล้วกันทุกคน รอตรงนี้แหละ อันนี้ก็ยิงทะลุไม่ได้ มันทำอะไรเราไม่ได้ เราก็ทำอะไรมันไม่ได้ <laughs> มีรูทำไมเนี่ย รูปลอมเหรอ กระสุนยิงไม่ทะลุความว่างเปล่าทุกคน ไม่ได้เก็บลูกซองมาเพิ่ม ไม่ได้ถือลูกซองเพิ่ม ถือแค่กระบอกเดียว อืม เอาเป็นว่าก็เนี่ยเช้าแล้ว ไปได้แล้ว ยิงเล่นปืนจะพัง <laughs> กระสุนหมดเลยนี่หว่า ยิงเล่นเพลินเลย เดี๋ยวไม่เป็นไร restock แล้วไปหากระสุน นี่เอาไฟมาด้วย ไปปักไว้ตรงไหนดี เทไว้ มาปักไว้ ต้องเทไว้เพราะว่า มัน มันบังตัวเองนะ เออ มาแล้ว ขึ้นแปด ขึ้นแปดจะมีอะไรไหม โอ้ยมีแมงสาบ แล้วนั่นมันคืออะไรวะ มันบิน ร่วงดูไม่ทัน อืมเฮ้ย เดิน ไปดูคนบินแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม คืนที่เก้าเฮ้ยมาแล้วนู่นเดินหน้าแดงเลือดน้อยมาแต่ไกล นี่ยิงมานี่ เออตายจบ แค่นี้เราก็รอทุกคนรอเช้า มันเตือน มันก็วิ่งมาโถม เรายืนรอ เคลียร์ไว้ตรงไหน โอ้ยโอ้โหไม่น่าสนเลย แม่งร่วงอีกแล้ว วิ่งยาวเลยทีนี้หนู เอ้ย อ้าว ยิง โอ้โห ไม่ไม่มีปืนอื่นเลย ไม่มีแต่ลูกซอง เฮ้ย ลูกซองกังๆกระสุนปืนพก drop มาเยอะมากเลยแต่ไม่มีใช้ เฮ้ยยิง ตายได้แล้ว โอ้ยกระสุนหมด โอ้โห เฮ้ยมีตัวดำอีกตัวหนึ่ง ไอ้หน้าแดง มาดูซิ มีเงิน drop เอายิงไปตั้งเยอะ drop อันนึง โอ้สุดยอด สุดยอดพระเจ้าจอร์จ เราเออ เอาของไป drop ทิ้งก่อน ของเต็มตัวถือได้แค่สี่ช่องช่องอื่นต้อง Robux เฮ้ย Robux ยิ่งจนๆอยู่นี่อาฮิวสักหน่อย คือ พกพกกล่องไปด้วยอันหนึ่งเผื่อวิ่งหนี ส่วนปืนก็เพิ่มได้กระสุนนะ การ์ดแดงสแกนตรงหลังเคาน์เตอร์ แล้วก็ อืม ได้การ์ดแม่งเอ้ยยังไม่จบเลยเนี่ย ต้องไปตรงไหนอีกเนี่ย โอ้ย ยาวอีก กระสุนก็ไม่มีพี่กามโอ้โห เราต้องเอาการ์ดดำไปสแกนตรงไหนอีกวะเนี่ย ต้องสแกนกี่ที่เนี่ย โอเคมา คืนสิบเอ็ด ยังไม่มีอะไรมากอยู่ แล้วก็เราเอาการ์ดไปสแกนเวลายังสาม มีจานไฟจาน มันจะโดดตีจานไฟผมไหมวะ จานไฟผมมันไอ้นี่อ่ะ ผมรีบวางนะมันก็เลยเอียงๆนี่อันนี้อ๋ออยู่ร้าน mechanic อ่า ร้าน mechanic มีนาฬิกาหยุดเวลาด้วยแต่ผมไม่ได้ นี่ดูซิ ได้กุญแจโอ้โห อันนี้เอาไว้ไขด้านหน้าแน่เลย เออได้ออกแล้ว แล้วผมออกไง โอ้ยห้างเหี่ยวๆเฮ้ยขอแซบก่อน นี่ <coughs> ตายตายตาย อืมเอา มาเอ้ยอีกฝั่งหนึ่งมันก็ไม่ได้ล็อกไว้นี่ เข้าตามตอกออกตามตะปูอ่ะ อ้าวออกไม่ได้เอ้า เอ้ามันขี้โม้ไอ้เหี้ย เอ้ย เอ้ย อะไรอ่ะอ๋อเป็นประตูที่เข้าไม่ได้เฮ้ยพี่เพื่อนเพิ่งเดินออกมา เฮ้ย cameraman แม่ง cameraman มาเฝ้าห้างตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไหนต้องปิดนี่เหรอ อ่าปิดโอ้โหปิดนานซะด้วย ไม่เป็นไร โอ้ ปืนปืนมีอยู่แปดนัด สุดยอด อืม หูเสียงมันเดินแบบตึมตึมตึม เฮ้ยเป็นเด็กก้าวร้าวอะไรขนาดนั้นอ่ะ เดินเบาๆก็ได้ ไม่ต้องขนาดนั้น โอ้ยรู้แล้วว่ามา ไม่ต้องเดินแรงขนาดนั้นหรอกไหนดูเฮ้ยโดนเห็น อืม อืมต้องยิงโดนเน้นๆ เน้นเปลือง โอ้โหเยอะจังอะ โอ้ยอาวุธไม่มี โอ้ย นี่ลูกซองเหลือสองนัดเหลือสองนัดแล้ว ปืนมีแต่กระสุนไม่มี กระสุนเพื่อนมันแซบไปหมดแล้วแน่เลย แซบแล้วก็ออกโอ้โห แล้วเราทำไงอะเราเหี่ยวนี่ ไฟฉาย ไฟฉายที่ใส่ถ่านตากบแวะ แม่งโคตรต้นตระกูลผมแต่บางบันหลังยำลายยันดวงตะวันเลี่ยงลบ จะเดินทางเลี้ยงยางไปไหนยังเป็นต้องใช้จุดใต้จุดคบ ปัจจุบันเห็นจะไม่ได้คืนจุดใต้สีมีใครมาคบ อาจต้องอายขายหน้าโอ้เขาต้องหาต้องโหผมโง่บัดซบ เฮ้ยนี่ได้คาตานะทุกคน ใช้คาตานะแทนก็ได้กระสุนไม่มีเลย อืม ไหน เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้ว ตรงนี้ ไหน ปืนเติม ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์แต่ก็ยังตั้งตั้งงานอยู่ เอาไป ปิด หมดยัง ยังไม่หมดเหรอ โอ้ย ได้ยินเสียงอยู่ไกล เออ ทิ้งไปก่อน อ่ะ กิน อ่ะ แล้วก็หยิบเนื้อน่องไว้ โอ้ย ไฟฉายมัน มันเปิดแล้วมันตัดไปหน้าอื่นได้ เออ first aid ไม่ได้ใช้หรอก ให้ดูสิ อ่ะ หมดยัง หมดยังลูกพี่ โดนเห็นหรือเปล่า ไม่โดน โอ้ยเหลืออีกที่หนึ่ง ยังได้ยินเสียงอยู่ อีกกี่ที่ไม่รู้ มีประตูแดง ประตูแดง โอ้ย จะเก็บของสักหน่อย เอามาฮิวหน่อยสิ ประตูเข้าไม่ได้ ประตูสตาร์ทแล้วพี่แกก็เดินออกมา ไหน โอ้โห อยู่กับตรงกลางด้วย โดนเห็นแล้ว ตรงไหน ตรงนี้ โอ้โห เห็นข้ามกำแพงทิ้งไปเลย ปืนลูกซอง หมดแล้ว หมดประโยชน์ แม่งอยู่ตรงนาน กระสุนไม่มี นี่ คาตานะมาสองเล่ม โดนลำดาบสองมือแน่ เฮ้ย ลำเป็นคิริโตะเลย ออกดีกว่า ไม่จำแล้วตอนเนี้ย ไม่อยู่แล้ว ทางขวา โอเค เลี้ยว ได้ออกแล้วทุกคน แล้วผมออกไง แล้วไปแล้ว เรารอดแล้วทุกคน เรารอดจากห้าง ห้างเวตไลสีฟ้า ห้างกากๆที่ไปแล้วนี่ เอ้ย ดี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  นี่โดนไฟฉายตากบกูดิ เฮ้ย continue ได้ continue and infinite แล้วรถใครมารับเราไม่รู้ เฮ้ย รถเราจริงปะเนี่ย แล้วนั่งอะไรมาวะทุกคน เฮ้ย ไม่รู้ ดีดีดี ส่องเลย ไปกลับบ้านดีกว่าทุกคน ก็จบกันแล้วสำหรับคลิปนี้ อ่า ก็สนุกอยู่ถึงเกมจะเหี่ยวหน่อยนึง เหี่ยวได้ ถ้วยมาถ้วยหนึ่ง สตอเรจ ว่าเราหยิบของติดมือออกมาตั้งเยอะไม่ได้เลยเหรอ ไม่ให้เลยเหรอ ก็สนุกดีครับทุกคน แต่ว่าก็เกมเหี่ยวอยู่ดี เพราะว่ามัน มันเล่นกันหลายคนแล้วคนออก ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ